ตำรวจครับน้อง
ครับผม
ชื่ออะไร
ครับผม
ชื่ออะไร
เกมครับ
เกม
ครับ
อาบน้ำเช็ดตัวให้เสร็จ
ครับ
แล้วออกมา
ครับ
เราโดนจับกุมตัวตามหมายจับนะ
ครับพี่
เราชื่อนี้นะ
ครับผม
ข้อหาที่เรากระทำความผิดกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
กำลังเปิดห้องเตรียม
ตำรวจครับ
ค่ะ
ใครอยู่บ้างครับ
มีแฟนอาบน้ำอยู่ค่ะ
แฟนชื่ออะไรครับ
เกมค่ะ
เกมใช่ไหม ชื่อจริง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอเค อาบอยู่อาบน้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พวกพี่เป็นตำรวจนะครับ
เกม
ตำรวจครับน้อง
ครับผม
ชื่ออะไร
ครับผม
ชื่ออะไร
ชื่อเกมครับ
เกม
ครับพี่
ชื่อจริง
ผมชื่อว่าสิงห์ครับ
โอเค อาบน้ำเช็ดตัวให้เสร็จ
ครับ
แล้วออกมา
ครับ
รู้ใช่ไหมว่าเรื่องอะไร
รู้รู้พอรู้บ้างพี่
รู้แล้วนะ
ครับผม
โอเค เนี่ยเปิดแง้มๆไว้อย่างเงี้ยแหละ พี่ไม่ทำอะไรหรอก
อ๋อได้ได้ได้ครับพี่
มีอาวุธไหมในห้อง
ไม่มีพี่
เดี๋ยวพี่ขอดู
ไม่มีครับ
ถอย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 หลบหลบถอยเข้าไปเข้าไปในห้องนั้น ให้พี่ดูก่อน โอเค
อันนี้ไปที่ไหนพี่
เราโดนจับกุมตัวตามหมายจับนะ
ครับพี่
เราชื่อนี้นะ
ครับผม
ข้อหาที่เรากระทำความผิดกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนเอง พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจาร
อ่ะอันเนี้ยเดี๋ยว
แล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาเพื่อการอนาจาร
เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังเลย ครับ ครับพี่
เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ถ้อยคำของเราต่อจากนี้นะอาจถูกใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลมีสิทธิ์พบปรึกษาทนาย
อืม ได้ครับ
มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบตามพอสมควรสนที่เราจะถูกควบคุมตัวคือสนท่าข้าม นะแล้วถ้าหลังจากนี้เราได้รับบาดเจ็บเราสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เรามีสิทธิ์รักษาพยาบาล
อืม ได้พี่
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่พี่แจ้งนะ
เข้าใจพี่
อืม ทำไมมาถึงมาอยู่ตรงนี้
ผมมาทำงานครับพี่
อ้าว
มาทำงาน
มันไม่ได้หนีมา
ก็ ก็เอาตรงเลยพี่ผมก็เหมือนหนีมาด้วยแล้วผมก็เลยทำงานด้วย
วันนี้วันเกิดเหรอ
ใช่วันนี้วันเกิดผม อายุยี่สิบห้าพอดีอืม
โอเคไปฉลองในคุก
ครับพี่
ไป
ของสำคัญเราจะเอาอะไรไปได้ไหม
เขาทักมาว่าพี่ยังรับสักอยู่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มาสักอันนี้มาสักแหละอันนี้ไม่ได้มาเกี่ยวเรื่อง เกี่ยวเรื่องเป็นฟงเป็นแฟนเนี่ยก็มาสัก
ก็คือเคสนี้ก็แสดงว่าเราก็ยอมรับสารภาพว่าเรา
ยอมรับครับ
เราทำแล้วแล้ว ตัวน้องผู้เสียหายเขาเป็นไงบ้างเราได้ติดตามข่าวไหม เราได้สอบถาม
ไม่ได้ไม่ได้สอบถามไม่ติดตามใช่
ไม่ได้สอบถามเลย
one night stand ครับ
วันนั้นสแตนอ๋อ
ใช่รู้จักกันวันเดียว
วันเดียว
แล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ย
ผ่านไป
ถ้าถ้ารู้สึกชอบใจกันก็วนกลับมาแล้วก็ผ่านไปมันก็จะเป็นเงี้ยสังคมโลกนี้เป็นเงี้ยพี่
เยอะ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 ไหมแบบนี้เยอะไหม
เยอะ
เยอะเหรอ
เยอะ
ประมาณกี่คนนะเราผ่านมาเนี่ย
ที่ผมผ่านมาเลยอืม
เออ เป็นร้อยไหม
ผมเป็นเป็นร้อยครับก็เป็น
เป็นร้อยส่วนมากรู้จักกันทางไหนพวกพวกนี้
ใน Facebook ครับผม
ใน Facebook
ใช่
one night stand เนี่ยเนาะ
ใช่ผม
แล้วเวลามีอะไรกันก็มีการป้องกันมีอะไรนะส่วนมาก
ของสำหรับผมอะมีบ้างบางครั้งแต่ไม่ได้ทุกครั้งใช่ใช่แต่ผมเนี่ยกลัวผมก็ไปตรวจเคยไปตรวจไปตรวจอยู่ตลอดว่าผมอะติดองติดเอดส์ผมกลัวเอดส์นะเพราะผมก็รู้ว่าผมมั่วผมเยอะก็ไปตรวจไปตรวจก็ไม่เป็นไรแล้วก็มาเป็นที่มาเป็นคือเป็นซิฟิลิสแล้วก็รักษาหาย
ไม่ได้ทุกครั้ง อืม หายอ่ะ
หายตอนเด็กๆผมอยากเป็นเศรษฐี
อ่า
โตมาติดเศรษฐีไม่ได้เป็น
โอ้ยแล้วตอนนี้อยากเป็นเศรษฐีไหม
อยากเป็นเศรษฐี
อยากเป็น
แต่ไม่ไม่อยากติดแล้ว
ไม่อยากติดแล้ว
ใช่
โหยพูดแรงนะเนี่ย เนาะ